ว้าย
เออ โยกโยกตาย
เออ ฮาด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 โอ้ยมีสุดมาก เอ็ม วี สุดมาก
มีทุกอย่างสเก็ตบอร์ดเออ
อัดอั้นอ่ะ มันอัดอั้นแบบจะไม่ได้ทำ เอ็ม วี อีกแล้วอ่ะ ว่าจริงๆแล้วพระอาทิตย์อ่ะมันสื่อได้ถึงสองด้านเป็นต้นกำเนิดใช่ป่ะคือทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้มันต้องต้องใช้แสงอาทิตย์ในการเป็นแบบสิ่งกำเนิดใช่ป่ะแต่ในทางกลับกันคือความร้อนแรงของพระอาทิตย์อ่ะมันก็แผดเผา
ทำร้าย
ทำลายได้เหมือนกันสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ หาเข้าด้อม
พาเข้าด้อม SEVENTEEN อัลบั้มเต็มชุดที่สี่แล้ว
ว้าว
ใช่โดยวันนี้เราจะมาดูสองเพลง title ด้วยกันพี่ขิมเพลงแรกคือเพลงชื่อว่า Darling อลังการเลย
ทางด่วนป้าที่พัง
อืม รับด่วนแค่ไหนก็ไปไม่ได้ ทางด่วนเมืองไทยอ่ะ
เวอร์นอนเวอร์นอน หล่อมาก
อืม
โอ้ยพี่เอกคิดถึง
อืม
อืม
โอ้ถล่ม
ขนลุก
โอ้เพลงดีมาก
เออเปิดมาคือแบบ
กินขนมปัง
สีผมนี้หล่อมาก
ขนมปังรูปหัวใจ
อ่า
เฮ้ยมินกยู
ก็อยู่ทำทรงนี้โห
เออหล่อมาก ชอบถอดเสื้อเมื่อกี้ดี โอ้ ว้าว
อ้าว
ว้าวชอบชอบท่อนเมื่อกี้มาก ชอบท่อนนี้มาก
โอ้ยลูกชาย เออ
เออ
โยกโยกตายคนมีความรักกันเนาะ
เออ Darling you, darling you, baby.
อุ้ย มา โฮชิ
Darling you, darling you, baby. โอ้เลือด
น้องจูน
เอ็ม วี สวยมากเลยเนาะ เอ็ม วี สวยวู้
ผู้ชายมีความรักคือน่ารักมาก
เสียงสวรรค์มากเราเสียงดีมาก
ว้าวยายน้อง นี่กำลังแบบหัวใจกำลังอย่างนี้ อุ้ย ร้องไห้โอ้โหโห เบ้าหน้าพระเจ้า อุ้ย โอ้ อ้าเนี่ย จูน
<laughs>
โอ้โอ้โห โอ้ย
Honey, now come into my arms, yeah. Kiss me, baby.
หืม
Kiss me, baby. You know without you I'm so lonely. When you're not here now, one one calling.
เออ อุ้ยไม่สวยมากโอ้โห เอาย้อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
You know without you
โอ้โห โอ้โห เล่นใหญ่มาก
โอ้โห ซี จี พันล้านมาก
เอออุ้ย ฮะ เอาอีก
อืม
โลกกลับด้าน โอ้ my god
อ่าเพลงดีมากจริงๆไปอ่าน meaning เพลงมาคือแบบ meaning เพลงมันคือความคลั่งรักมากแบบว่าเมื่อวันที่ไม่มีเธอฉันแบบฉันแบบอยู่ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยฉันอยาก
โอ้
darling ฉันยังแบบรักเธออยู่อะไรเงี้ยฉันอยากจะโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งอะไรเงี้ยแบบเวลาไม่มีเธอหรือว่าแบบ feeling แบบว่าความรักของเธอมันมันหายไปยังไงมันเกิดปัญหาของเรามันเกิดจากอะไรเอออ่ะเป็นยังไงพี่คิมดูไปครั้งแรก
เพลงหวานมากแต่ เอ็ม วี หลังๆคือ dark เลย
เออ
แต่ผู้ชายหล่อผู้ชายหล่อผู้ชายหล่อทุกอโนโอ๊ย
เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยว recap กันดีกว่าเปิดมามันก็แบบเห็นชัดเจนอะ
เทเว
เออโทเวที่แบบ
กำลัง
มันขาดหมดเลยอะไรเงี้ยเหมือนสร้างไม่เสร็จความรักมันก็เหมือนการแบบ
เดินทาง
การเดินทางการหล่อเลี้ยงการเติบโตแต่พอมันไปถึงปลายทางที่มันที่มันพังลงอ่ะ <laughs> มันก็ขาดเออ
ทะเลาะกันนั่นแหละ
แล้วเนี่ยแล้วเป็นเขาคนเดียวที่ยังอยู่บน บนแบบบนทางด่วนทางเนี้ยเนาะเหมือนรอคอยอะไรบางอย่างเนี่ยความทรงจำความทรงจำดีๆยังคงอยู่เล่นเล่นเล่นแบบเล่น
จู
crossword เล่น crossword เดี๋ยวมันจะมีคำซ่อนอยู่อีกอันหนึ่ง
อุ๊ยมีนาฬิกามีอะไรรุนอยู่ในน้ำด้วยนะ
เออจมน้ำไงแบบเดินไปไม่ได้แล้วไง
เวลาตัน
เออเวลามันตายแล้วไง เนี่ยดิถล่มลงไปเลยอะมีนี่มากั้นเอาไว้ทำให้เวลามันต่อไปไม่ได้มันก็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 เออ
เฮ้ย อืมไปไม่ได้มันแอะแอะตะโกนอุ๊ยแต่ชอบความที่แบบตรงช่วงเวลาเป็นไอ้นี่นะ
มันไปต่อไม่ได้ เออออกแบบ เป็นหิน
น่าจะสิบสามอันป่ะ
อันนี้เขาบอกว่า Going Planes ก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับอ่าเรื่องของการเติบโตการเติบโตในในความเจ็บปวดบางอย่างอะไรเงี้ย เอ็ม วี เนี้ยเรารู้สึกว่าเขาเปรียบเทียบตัวเองเป็นเหมือนเด็ก
อืม
ที่ช่างฝันมันจะมีการมันปิดตาการเล่นเกมการป้ายสีการทำอะไรที่ทุกอย่างมันเหมือนกับความฝันวัยเด็กที่เราที่เราคิดว่าเราอยากจะมีอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ อย่างนั้นแต่ในความเป็นจริงมันอาจบางทีมันอาจไม่ได้ตามคำความฝัน่
ใช โดยที่เขามีคำว่าพระอาทิตย์ใช่ป่ะแล้วก็มีพระอาทิตย์โผล่เข้ามาใน เอ็ม วี เยอะมากอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วพระอาทิตย์อ่ะมันสื่อได้ถึงสองด้านคือด้านที่แบบเป็นต้นกำเนิดใช่ป่ะทุกๆสรรพสิ่งบนโลกใบนี้มันต้องต้องใช้แสงอาทิตย์ในการเป็นแบบสิ่งกำเนิดใช่ป่ะแต่ในทางกลับกันคือความร้อนแรงของพระอาทิตย์อ่ะมันก็แผดเผา
อืม อ่า ทำร้ายได้
ทำลายได้เหมือนกันเออมันก็เหมือนกับความรักกันเนาะ
สวยมาก
เออสวยมากแต่ซีนสวยจริง
ลูกชาย กินอะไรอ่ะ โอ้ยกัดเป็นรูปหัวใจแล้ว
คือจะเห็นว่า crossword อ่ะ
อืม
ด้านที่เขาเล่นอยู่อ่ะมันคือความสดใสใช่ป่ะเพราะตอนนี้ฉากมันยังสดใสอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วอีกด้านหนึ่งของ
ค่ะ
crossword อ่ะ ด้านล่างกระดานมันคือคำว่า shadow มันคือแบบ
เงา
เงาเออมันมีตุ๊กตาหมีเนี่ยเห็นป่ะมันมันมันสื่อถึงแบบเวลาฉันรักคนคนหนึ่งมันต้องแบบเป็นมีแต่เรื่องราวดีๆอ่ะ
อ่า
แต่ เอ็ม วี สวยจริง
สดใสมากทุกคนสดใสมาก
เอ็มวีสวยมาก
อุ้ย จิม
Darling you มันไม่มีชีวิตไงตุ๊กตาแต่อยากให้มันมีชีวิตก็แบบเอาเอาเอาไฟฟ้ามาจิ้มมันอยากให้มันมีชีวิตขึ้นมาเล่นกับเราได้อะไรเงี้ยเหมือนกับคนรักที่ตายไปแล้วหายไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม อ่า <laughs> ชอบนะ
เออมันเด็กอะว่ามันเหมือนเด็กไปหมดเลยอะสังเกตดิ ในการตัดสินใจ
อ่า
กล้าเจอกับความจริงไหม
อุ้ย
ไอไอไอซีนเนี้ยตอนแรกก็แอบแอบสงสัยนะแต่นี้พี่ซีแอบตีความนะว่ามันคือตอนแรกเราอะคิดว่าอุ้ยดอกไม้มันสวยงามมากเลย
อืม
มันเหมือนมันคือเรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย believe กับความจริง remember ความทรงจำที่ผ่านมามันเหมือนเรื่องจริงแต่ว่าพอเขายื่นมาจริงๆแล้วดอกไม้ต้นนี้มันตายไปแล้วนะ รากมันไม่มีเห็นไหมเนี่ย มันไม่มีรากมันไม่มีใบเลยในเงาอ่ะ
มันคือความจริงอะเนาะ
เออมันความจริงที่เราต้องรับให้ได้ไม่อยู่แล้ว นะตกใจกับความจริงก็ยังเด็กๆอยู่ไง
โอ้ my โอ้ my god
เออนะเนี่ย พอได้รับรู้ความเจ็บปวดอีกครั้งเลือด
อุ้ยเออ
เออมันทำให้เกิดอะไรบางอย่างเนี่ยพระอาทิตย์มาละ
อุ้ยเริ่มแกะออกมาแล้ว
เออพระอาทิตย์พระอาทิตย์
โอ้โห S curve
เนี่ยเขาตามหา
พี่เอกพี่เอก โควิดเมนแป๊บ
<laughs> เอาเลยเต็มที่
โหประตูโบสถ์แบบ
เนี่ย เนี่ยมันเหมือนเด็กมากอ่ะเหมือนเล่นซ่อนหา
พี่เอก ไม่ได้เห็นตั้งนานคิดถึง
ความจริง
อ๋อเงียบมาได้อยู่คนเดียวเนาะเมื่อกี้
มันเริ่มพังแล้วเห็นปะ
เออเนาะ ชอบแล้วเต้นหน้าแบบ อุ้ย อุ้ยเออนี่ไงเริ่มแล้ว
อันนี้แบบเป็น transition ที่แพงมาก
หลุมดำเหรออุ้ยเอ้ยทำไมมัน
เป็นตัวเขาเองเห็นปะตัวเขาเองอีก
อ่าเออใช่
ที่อยู่อีกด้านหนึ่ง
เออ
คือมันเราว่าเรารู้ว่ามันเหมือนความทรงจำอะเวลาเรารักใครสักคนหนึ่งอะบางทีมันก็เหมือนกับการที่เราเก็บความทรงจำดีเอาไว้อะเราก็อยากจะเก็บความทรงจำดีๆอันนั้นเอาไว้อะแต่วันหนึ่งที่เขาหายไปแล้วอะเรายังรับความจริงไม่ได้ว่าเขาหายไปอะ
อืม อืม
เราก็ยังหลอกตัวเองว่าเราอยู่กับความทรงจำดีๆทั้งที่จริงๆแล้วอีกด้านหนึ่งมันคือแบบมืดชิบหายเลย เนี่ยแตกสลาย
อ่าเออ อุ้ยเออนี่ไงมืด
เออ
อุ้ยเออนี่ไง
มืดละ
อุ้ยหัก
เนี่ย
อืม
มันคือสองด้านอะความทรงจำไม่ดีกับความพัง
โอ้ยโดน เรียกกลับไปหมดทุกอย่าง
เออ
ความทรงจำดีๆหายไปแล้วว้ายอุ้ยอันเนี้ย
ใช่ เนี่ยไปเลยทุบไปเลย
เหมือนดูหนังเลยอ่ะ
เอออันเนี้ย ซี จี ดีมาก
ขนลุก
เลิศขนลุกจริง
อุ้ย
เนี่ย อันนี้คือความจริงความจริงที่เธอไม่กล้ารับก็คือความกลัวนั่นแหละ fearing is real
โอ้ย
ก็คือเธอไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ย
โหบาดทุกคนมีบาดแผลมีอะไรหมดเลย
เออเรารู้สึกว่า Face the Sun
อืม
อ่ะก็คือการเผชิญหน้ากับพระอาทิตย์ มันก็คือแบบ darling อ่ะจริงๆแล้วคือแบบ แบบฉันรักเธอมากนะแต่ว่าแบบเธอหายไปแล้วอะไรเงี้ย เธอต้องกล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่ความเป็นจริงอะไรเงี้ยอืม
เออก็เหมือนแบบเราต้องกล้าสู้กับพระอาทิตย์ที่เรามองไปแล้วก็
ใช่ มันคือเพลงคลั่งรักแต่มันเป็นคลั่งรักแบบคลั่งรักแบบเขาไม่อยู่แล้วอะเข้าใจปะ
อ้าว เออมนมนมนหน่อย
เออใช่ถ้าเป็นเพลงก่อนๆของ SEVENTEEN อะมันเหมือนการตามหาผู้หญิงคนหนึ่งเพื่อมาเป็นที่รักใช่ป่ะแล้วก็ได้มาเป็นที่รักแหละแต่เพลงนี้เหมือนโดนบอกเลิกละแล้วก็แบบยังรับความจริงไม่ได้ยังรักเขาอยู่อะไรเงี้ย
อ่า อืม ใช้ชีวิตไปแล้ว
ใช่
You know without you I'm so lonely.
อู้
When you're not here I
แต่เพลงจริงๆเป็นเพลงหวานมากนะ
อุ้ยถ้าจะดู
ความรู้สึกอะ
มาสัมผัสกัน
เอ็ม วีมันออกแบบมาแบบดูเศร้าแต่จริงๆเพลงมันหวานมากเลยนะ
เนาะ ได้ พอฟัง
เออ
โหดี
ในมีผมสีกันหนึ่ง
Cause I
โอ้โหฉาก
was hotter than sun.
สวยมาก
โอ้โห
กับ
ตากระพริบกระพริบเมื่อกี้
แต่ทุกคนสะกิดเรียกกันตลอดเลยนะ
If you know this, I want to know
โอ้ยเป็นนาฬิกาด้วยนะคะคุณ
เออเดินเดินเดิน
เออหรือว่าโคจรของแบบ
อุ้ยสวยมาก
You, babe, yeah. Every night, but I can't wait
พี่แก
Darling, you
โอ้
โอ้ยดีเอสีผมนั้น
You know without you I'm so lonely. When you're not here now, one one calling. Into your heat again, I'm diving.
เอ้าไม่อยู่ไม่ครบ
Darling you, baby.
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่เขาเริ่มมาแล้ว
Without you, I'm so lonely.
โอ้ยสับเปลี่ยนกัน
You don't be here now, one one calling. Falling to you, I'm always diving.
หล่อมาก ใครกล้าทิ้งคะ
Darling you, darling you, baby.
จูน
Darling,
ดาริ ง
leave me another sun.
โอ้ ย
I know that you're my one.
เขายังคลั่งรัก อยู่ อ่ะ
I don't wanna let you go. I can think of being alone. What am I supposed to do?
น่ารักมาก
Oh, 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 oh. And I gotta let you know you got my heart like it's yours.
มา
Don't wanna say goodbye.
ดีเอ๊ะ เด็กไปไหน
If you know there's someone to know a problem, part-time or D N A.
<laughs>
This ain't my feet
เต้นหลังยังไงให้มันดูสวยขนาดนี้เนาะ
<laughs> องศาเนาะเออ
นี่หันหลังแต่มันสวยมากเลยอ่ะ
Every night, but I can't wait no more.
เพลง ฝรั่งอยู่นะ มีกลิ่นความตะวันตกเออ
Darling you, sorry, darling you.
Darling you ฮูฮู
เขิน
You know without you I'm so lonely.
So bad
When you're not here now, one one calling. Into your heat again, I'm diving.
ติ๊กตอกมี challenge ไหมน่ารัก จัง
Darling you, darling you, baby.
baby
You know without you I'm so lonely.
โอ้ เออท่าอย่างนี้เนี่ยอืม
One one calling, falling to you, I'm always diving.
น่ารักน่ารัก
Darling you, darling you. I see you, I see me.
Say you
I care for you, you care for me. We can be all we need.
<laughs>
Promise I want to you
โอ้
I'ma treat you
ว้าย
I'ma see you
พาไป เลย
I'ma see you better. So honey, now come into my arms, yeah. Kiss me, baby.
แต่ SEVENTEEN ทุกเพลงเพราะสวยหมดเลยอะ
คอ choreograph ดีมาก
เนาะ
I'm so lonely. When you're not here,
ชอบแบบแต่งตัวด้วยอะแต่งตัวดีอะ
ท่ามันดูแบบน่ารัก
เออ
อู้อืมเออ
เออเออ เอาสิ
เดินยังไงให้เป็นแบบนายแบบวิ่งเยอะขนาดนั้นอะอุ้ยโอ้โห
ยังเรียกอะยังเรียกหา
โอ้ my god
ถ้าเต้นมันหวานมากเลยนะทุกอย่างมันหวานมากเลยเนาะแต่เนื้อเพลงมันแอบเศร้า
ฟังแบบเคิมๆไปแล้วกันอ่ะสักทะเลาะกับแฟนนิดนึง <laughs> ก็มาฟังอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> และเพลงต่อไปที่จะไปดูกันก็เป็นเพลงจากอัลบั้ม Face the Sun เหมือนกันพี่ครีมชื่อเพลงว่า
ค่ะ
Hot
อืมล่าสุดเลยใช่ไหมอันนี้
เพิ่งมาประมาณสองวันที่แล้วเลย
โอ้โห สีงานภาพน่าจะแบบ อุ้ย
โอ้โห
โดนดูดขึ้นไป
อันนี้
อุ้ย
ว้าว
เพลงเร็วเหรออู้ อุ้ย โอ้ย
<laughs> อุ้ยคาที่รัก
เอา โอ้ย
อ่า
เท่มาก โหลุก
เพลง Move On เหรอเป็นเพลง Move On เหรอ
เฮ้ยคนละลุกกันเลย โห เอ็ม วี แบบทาริชันอุ้ย เออเหมือนเป็นผู้ต้องหาเลยอะ
เออ อู้ ไพสเนอร์เออจริงด้วย โอ้โห
กระแทกมาเลยค่ะอุ้ย
โอ้
อุ้ยผมยาว โอ้
โอ้โห
อุ้ยฉากนะเมื่อกี้นะ
เอ็ม วี ดีมากโอ้กลัว ตอนยิง
อุ้ยอุ้ยปีกหัก
อุ้ยถ้าเต้นแบบ ร้อนมาก
ทุกอย่างมันดูหักโอ้ย ฉาก
โอ้โหฉากสวยมาก
อุ้ยหล่อมากอู้ อู้ อู้ โอ้ firework ประกาศจับ ระวังไว้อุ้ย
โอ้โหเพลงแบบ เอ็ม
อ๋อ
วี สุดมาก
โอ้ย
โอ้ตาสองสี
ตาย อือหือท่าเต้น
เออ
อ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
คนลุกไม่ไหวแล้ว
โอ้โหเต้นเก่งมากอ่ะ <laughs>
เธอคนลุก
เออ
อุ้ยสะกิดสะกิด
ไม่มีใครมาทำอะไรฉันได้เหรอ โอ้
ทุกอย่างมันน่า
เออซีนนี้มันดีอ่ะ
ต้อง recap ว้าวดีเอชุดชุด
โอ้ยชุดชุด โป๊โป๊โป๊มาก
โอ๊ย ดีโอ๊ยชุด
โป๊มากลูก
แทงมาเลยแทงพี่เลยค่ะ อะ ทำไมคนลูก
อุ้ยโอ้ขับจอขับจอ
ทำไมลูกฉันชุดแบบนั้น เทน้ำมันเหรอเมื่อกี้
โอ
อืม
้
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
โอ้
ฮะ เออ ร้อนแรงไหมคะ ชอบตุ๊กตาอุ้ย อ้าว
เอ็ม วี คือแบบดีมาก โอ้โห
จบโอ้ โอ้โหทำอะไรมาให้หมด
เอ็ม วีคือสุดมากโอ้
โอ้ย
โอ้ เอ็ม วี สุดมาก เอ็ม วี สุดมาก
มีทุกอย่างจะเก็ตโกเออ
อัดอั้นอ่ะ มันอัดอั้นแบบจะไม่ได้ทำ เอ็ม วี อีกแล้วอ่ะ สุดมากอ่ะอีโน่ เอ็ม วี
ฮอต
เอ็ม วี สุดมากขนลุกเลยอ่ะที่ดูครั้งแรกตกใจมากแบบเหมือนแบบเหมือนมึงมันจะไม่ไม่มีโอกาสทำ เอ็ม วี อีกแล้วอ่ะ เอ็ม วี สุดมากอ่ะแม
เหมือน่เซตมาเพื่อพังทุกอย่าง
เออ เอ็ม วี สุดมากเลยอ่ะ
เพราะ
เอ็ม วี สุดมาก
ใจเย็นแม่
สุดจนตกใจเลยอ่ะขนลุก
ให้โอกาสรี
ขนลุกขนลุก
อ่ะมามาเรามา recap มาดูแต่ละสิ่ง
อ่ะมา recap มา recap กันนิดนึงมา recap กันนิดนึงเออ
อันนี้เธออ่านเนื้อเพลงยังมี
อ่านอ่านอ่านแอบอ่านไปนิดนึงแอบฟังเพลงไปก่อนแล้วหนึ่งรอบแต่ว่าดูพร้อมเนื้อเพลง
อ๋อ เนื้อเพลงเป็นไงแม่
เนื้อเพลงมันก็ feel แบบ feeling หมายถึงความประมาณว่าแบบว่าเอ้ยมันเหมือนตอนนี้ฉันวิ่งอยู่บนพระอาทิตย์แบบพระอาทิตย์มันร้อนมากเหมือนฉันขับรถอยู่บนพระอาทิตย์อะไรเงี้ยทุกอย่างมันเหมือนกับต้องการที่จะทำลายฉันแล้วก็เล็งเล็งเป้ามาที่ฉันเหมือนฉันเป็นคนผิดอะไรเงี้ยแต่ที่จริงๆแล้วคือแบบตอนนี้ฉันอยากจะเกิดใหม่ละความร้อนแรงของฉันอะมันมันมากกว่านั้นอะไรเงี้ยมันมากกว่าสิ่งสิ่งนั้นอะไรเงี้ย
ฉัน get ละถ้าเอาเอาเล่ากันต่อเลยนะ
เออ ใช่
เธอมาหาว่าฉันทำผิดนู่นทำผิดนี่แล้วเธอก็มาเลิกกับฉัน
ใช่แล้ว
ฉันไม่สนละจ้า
แล้ว เอ็ม วี เพลงเนี้ยมีช็อตที่ Darling โดนยิงอ่ะ เข้าใจว่ามันเป็นแบบเออกูไม่สนมึงแล้ว
กูหาคนใหม่ก็ได้พวกฮอตอะไรอย่างเงี้ย
จริง feeling ประมาณนั้นเลยตอนต้นครั้งที่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ทางด่วนมันทรุดลงไปใช่ไหมแต่ตอนต้นครั้งเนี้ยไอ้ไอ้ทรายตรงนั้นอะมันลอยกลับขึ้นไปเออฉันกำลังจะกลับไปเป็นแบบคนเดิมของฉันละที่
เอออืม อืมดูดู
hot อะไรเงี้ย
อืม
ขอขอดูแบบขอเปิดเนื้อหน่อยนะอะไรนะ
มันเหมือนคาวบอยมากเลยเออตึงตึงตึง
เออใช่ใช่เปิดขึ้นมา แล้วมันเป็น feel คาวบอยฉันว่ามันเหมือนคาวบอยแบบไอ้นี่แม่คาวบอยแบบ
ไทยไหมมีซับไทยอยู่นะ
เอามีไทยเหรอเอองั้นเอาไทยก็ได้
มี เลิศนะ
จะได้ง่าย
SEVENTEEN ก็คือปังนะแบบ
โหสิบเจ็ดกี่ภาษาสิบห้าภาษาเอ๊ะเอ๊ะเมื่อกี้มันเหมือนแบบถ้าเราดูหนังแบบหนังคาวบอยมันคือแบบตอนที่แบบว่าตัวร้ายคิดว่าพระเอกตายไปแล้วอะ
สิบห้าภาษา
แต่ว่าอยู่ดีก็แบบดึงดึงดึงฉันกลับฉันไม่ตายจ้าฉันไม่ตายจ้าเออ
อืม อ๋อ อ๋อ แล้ว ขึ้นต่อ
ใช่มัน feel แบบฉันตายไปแล้วแต่ฉันยังไม่ตายจ้าฉันจะกลับมาจ้า เนี่ย
อืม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 
อะไรหรอ
อืมพระเอกมาแล้วจ้า
เออ
เออนี่ไง
เมื่อเธอทิ้งฉันไปอ่ะฉันก็นอนอยู่บนเข็มทิศกำลังตามหาทางออกให้กับตัวเองเหมือนกัน Juicy juicy
โอ๊ย
เนี่ย
ยิง
ยิงยิงไปกลางหัวใจแล้วไปโดนตัว L
juicy juicy
ปึ๊ส พังไปเลยอ่ะ และจากคำว่า darling มันก็กลายเป็นคำว่า daring ที่แปลว่ากล้าหาญแทนเว้ย
เหลวไปเลยค่ะ
ฉันชอบอันนี้มากเลยอ่ะเออ
juicy ก็เหมือนแบบ
มันมันแปลว่าแสดงมันแปลว่าแบบฉันแบบฉันฉันฉันแบบ hot แบบฉันน่ากินอะไรอย่างงี้ป่ะฉันดูแบบฉันดู yummy อ่ะเออ
แบบ juicy อ๋อแบบ feel feel นั้น
ฉันดู yummy อะไรอย่างเงี้ยเออ feel นั้นอ่ะ
แบบชิมดิชิมดิอะไรอย่างเงี้ยป่ะโอ๊ย
เออ อันเนี้ยท่อนเมื่อกี้แบบดีเอคือเลิศมาก
อุ้ยถ้าเต้นด้วยนะ
อ่ะ
ถ้าเต้นด้วยนะเมื่อกี้เพิ่งสังเกตดูว่าทำแบบอะไรอย่างเงี้ย สลับมือกันนะ
ชอบ ชอบแล้วความแบบ เขาแบบเกินจอไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะเปิดเพลงนี้ให้มันดังๆเข้าไว้เปิดเพลงนี้ให้มันดังๆเข้าไว้
เออ Hot SEVENTEEN stream มาหรือยังอันดับไหนแล้วให้ชาร์จทะลุเลยเกาหลีอ่ะ
เออเออ
ลูกชายเท่มากเลยดูเดี๋ยวสีผมดีแรงมากนะ
ตอนนี้เราคือเป็นเป็นเราเป็นแบบในแบบของพวกเรามากขึ้นแล้ว
เออ
Wanted ก็คือแบบอืมฉันนี่แหละเป็นที่ต้องการ
ส่วนใหญ่ประกาศจับอ่ะเขาจะต้องเป็นเป็นอะไรนะที่มันเป็นแบบเป็นรูปตามเนี่ย่อันนี้นี่จ้าเป็นนายแบบถ่ายแบบเลยจ้าอ้าวชุดเลิศเลิศปังปังมาด้วยแล้วอาจับ
เออ ใช <laughs> เออ
ว้า เธอเทเวอร์ นี่ไง
เออเหมือนประกาศจับจริง
จะฆ่าฉันเหรอฉันเพิ่งออกจ้าโชว์หน้าฉันเต็มเต็ม
ๆอืม
อุ้ยลุงนี่เท่มาก
เท่มาก
อุ้ย
ทุกอย่างมันเดิมพันด้วยมือเราอะเนาะข้างหลัง ครับ
มีปีก
เออฉันเดินได้ไม่จำเป็นต้องบิน
อืม แอบ
เนี่ยฆ่าความกลัวไปทิ้งไปเลยเมื่อกี้ยิงยิงเฟียทิ้ง เนื้อเพลงมันบอกว่าพวกเราจะก่อไฟขึ้น แล้วมุ่งไปที่ดวงอาทิตย์คือให้ดวงอาทิตย์รู้ไปเลยว่าใครร้อนกว่ากัน
กับกัน
<laughs> ให้มันรู้ไปเลยว่าใครร้อนกว่ากันดวงอาทิตย์หรือว่าเซตที่ร้อนกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เธอเป็นอีอีคาลิสเออฟุ้งไปเลยค่ะ
จริง เออ
อีเทอร์นอลไปดู
จริง
เออ
อืม
โหหล่อมากอันเนี้ยโอ้ย
โอ้โห โหท่อนนอนเมื่อกี้ ฆ่าตัวเองคนเก่าทิ้ง
เออ
อันนี้คือการฆ่าตัวเองคนเก่าทิ้งว่าที่เป็นเงาแบบยิงเงาของตัวเองให้ตายไปเลยอะไร
นี่ไง
เออ
โอ้โห
ตายไปซะคนเก่าอ่ะ
สุดยอด
นกบินก็เหมือนการปลดปล่อยฉันให้เป็นอิสระไปเลยจ้า อันเนี้ยชอบมากชอบเต้นอย่างนี้มาก โอ้โหเนี่ย <laughs> ชอบ
เพื่อกันกะโหลกแล้วตัวตัวเอง โอ้โหจุน ลูก
สุด
โอ้ยลูก
ชุดนี้โปมาก
เออมัมหมีปิด
ฮาร์ดฮาร์ด
เหมือนไก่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 อยู่เด้อ
เออ ฮาร์ดฮาร์ด เอ็ม วี Transition คือแบบเลิศมากเลยเนาะ
ทีละคนนะเนี่ยเซตแต่ละคนอะไม่เหมือนกันเลย
เออเออเออ จริง โอ้ยดวงอาทิตย์ที่อยู่ในทะเล
นะ
ต่อเป็นอีกไม่นานพวกเราจะขึ้นไปให้สูงและกลายเป็นดวงอาทิตย์ซะเองเอ
อ่า
อมันร้อนนักใช่ไหมมันแผดเผาด้วยใช่ไหมพวกฉันเนี่ยร้อนกว่า โอ้กำดวงอาทิตย์แล้วกำดวงอาทิตย์แล้ว
โอ้ย
ฮาร์ดฮาร์ดฮาร์ด
ดีๆวะ อู้ ทุบทุกอย่าง
คนเก่า
โอ้ยเรียกคนลุกมาก
อันนี้คือพังหมดเลยอะ
ตุ้มตุ้มระเบิดบอมไม่หมด อุ้ยมียิงมาด้วยนะเมื่อกี้ยิงรัวมาก อู้
ปุ่ม
อ่า everybody say sing อันนั้นนะคะ
อ่า ฉันว่ามันมี story นะเหมือนมันเป็นดวงอาทิตย์ตรงกลางแล้วแบบเขาวิ่งตามดวงอาทิตย์แล้วเขาแล้วเราบอกว่าเขาเป็นเหมือนแมลงที่แบบที่แบบว่าแบบหลงผู้หญิงอะเพลงที่มันมีแมวอะ
Ready to Love ครับเออ
เออ Ready to Love Ready to Love ที่มันมีช่วงหนึ่งที่เหมือนกับเขาลงหลงงมงายกับผู้หญิงแล้วเขาก็เป็นเหมือนแมลงที่บินแล้วเข้ารอบกองไฟบินอะไรอย่างเงี้ย
ที่อ่า then Ready to Love นะ
เออเออ ใช่ใช่แต่ว่าพอมาเพลงเนี้ยเพลงที่แล้วอย่างเงี้ยเออลาลิงก็แบบมีดอกทานตะวันที่ต้องคอยหันหน้าไปมองพระอาทิตย์ตลอดเวลาใช่ไหมแต่ว่าครั้งเนี้ยฉันไม่ยอมแล้วที่จะแบบไปตอมเป็นแบบแค่แมลงตอมพระอาทิตย์เป็นแค่ดอกไม้ที่รอแบบรอแสงจากพระอาทิตย์เติบโตอ่ะเออเพราะปกติในทุกๆ
Darling
เอ็ม วี ของเซฟอะเขาจะมีดอกไม้ใช่ไหมที่แบบ
ทิ้งลงทิ้งไปแล้ว
จูจะเป็นพระอาทิตย์เองเลยจ้าก็คือครั้งนี้คือไม่ไม่เป็นแล้วดอกไม้
เออ ทุกคนจะอยู่เซตกลางหมดแล้วก็ให้ทุกอย่างที่มันอันเนี้ยมันรวมล้อมแบบมีทั้งนกมีทั้งรถ
ทุกคนต้องหมุน ทุกคนต้องหมุนรอบตัวเรา
ใช่
เออ
สังเกตเห็นอยู่
แต่ว่าเมื่อก่อนคือเขาต้องหมุนรอบทุกคนเอออะไรประมาณนี้เออเราว่า
ไป
story มันก็น่าสนใจ
stage มาหรือยังโอ้โห
โอ้โหโอ้โหดูสงครามอยู่เนาะ
นี่ไงเนี่ยเปิดมาเปิดตัว
<laughs> ตึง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 
เออหันมาด้วย
โอ้มี
อ่ามีกระยูก่อน
โหชุด <laughs> ชอบอ่ะ ชอบอ่ะชอบชุดอ่ะ โอ้โหโอ้โห
ชุดโอ้โหชุดแดงไหนอะเอาแดงไหนก่อน หมายถึงว่าเลือกแดงคนไหน โหไม่ยังแบบ
มันฮอตจริงอ่ะ
โอ้ยหลอกโอ้ยจุน เออท่านนี้น่ารัก
อีกูว่า
ดีเค
บีดมันเร้าอารมณ์มากเลยเนาะ
<laughs> ฮูอีสอะไรอ่ะ
따라오라고 우리는 drop it like hot
ฮาร์ดฮาร์ดฮาร์ด
ฮาด
이 노래 burning like
ฮาร์ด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 
ไวรัลได้เลยนะอันเนี้ย เอาไปใช้ใน TikTok เอาไปใช้ใน Story ไอ จี ได้หมดเลยนะ ฮาด ฮาดฮาด เลิศเพลง อ่ะ โอ้ โหน้องผมสั้นนี่เพิ่งเห็นโอ้
โอ้โห
ขึ้นสุดลงสุด
ชอบอ่ะ
เผามาจากฟูเชิด
เต้นดีมากอ่ะ
อุ้ย อ๋อนี่
โอ้ยมีลงไปเต้นกับเพลงนี้เลย
โอ้ยจริงเลย
เออ โอ้
말없어 우리 확실해
เนี่ย ตอนนี้เธอชอบ
มันเลิศอ่ะดูดิมันเลิศอ่ะเออ
อุ้ยเออค่อยอุ้ยค่อยโหแปล
มันเลิศอ่ะ
แปลแถวสวยมาก
โซนดีมากอ่ะ เพลงที่แล้วว่าปังแล้วเพลงนี้คือปังขึ้นไปอีกอ่ะ
โอ้ย อ้าวทำไมไม่ใส่ชุด
ฮาร์ดฮาร์ด
ค่อยๆถอยเอาไป
ฮาร์ด ฮาร์ดฮาร์ด
ไก่ไก่
ไก่ย่าง ฮาร์ดฮาร์ด
ไก่ไก่ก็ต้องเผา
ร้อนๆไปเลยกินร้อนๆกันไปเลย
โอ้
อุ้ยชุดโป๊อยู่นะ
รอท่อนบีทที่แบบเร่งมาก จะยังไงเนาะอุ้ย
โอ้มีเสียงเดเหรียญ โอ้มีกระยูโอ้โหกล้าม โอ้โหกล้าม ฮะ I love energy
โอ้
คือแบบมันสุดอ่ะ เธอต้องมาไทยด้วยหรอไหมอ่ะ ร้อนนะ มาสู้กับคนไทยสิ เมืองไทยร้อนนะ
เกาหลีก็บอกร้อนเหมือนกัน
แน่จริงก็มาไทยสิไทยก็ร้อนไม่แพ้พวกเธอหรอก
ท้าให้มา ท้าให้มาเพราะอยาก
อ่ะสนุกมาก
เพราะอยากเจอ
เออจริงๆจริงๆแบบจริงๆแบบ meaning มันดีนะ
ดีเนาะ ชอบชอบ
มันน่าจะมีมากกว่านี้แหละเอาจริงๆถ้าแบบใครรู้ meaning มากกว่านี้ก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับสองเพลงนี้
ค่ะ นี่ชอบ SEVENTEEN ที่แบบว่าอยากทำสไตล์ไหนก็พอออกมาก็เป็นแนวแนวเพลงแบบเขารู้ว่าเป็นเพลง SEVENTEEN อ่ะ
เออเออ
ยิ่ง choreograph ท่าเต้นอ่ะแบบเนี้ย SEVENTEEN ทำได้แล้วทำออกมาสวยแบบเนี้ยแล้วการเต้น inner อะไรเงี้ยทุกคนแบบพอซีนตัวเองก็คือแบบ เงี้ยพอเป็นภาพรวมฉันก็ไม่รู้จะละสายตาจะดูใครแบบไม่ได้จริงต้องคือต้องขออนุญาตกลับไปดู
เออเออ
fancam ของแต่ละคนอีกรอบ
จริงโอ้โหแม่งสุดจริงเลยว่ะมันแบบเขาเหมือนแบบเป็นศิลปินที่แบบทำผลงานทุกอย่างออกมาแบบเอาคือพรุ่งนี้ตายได้แล้วอะ <laughs> เข้าใจความหมายไหมคือแบบว่าคือพรุ่งนี้ตายอันนี้คือ
อืมจริง อืม
masterpiece อะ
เออ
ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดสมมติไม่มีเพลงเนี้ยตายตอน Darling ก็ masterpiece เหมือนกันอะเออ
นี่คิดว่าเอ็ม วี ก่อนๆคือมันว้าวแล้วนะ
จริงมันว้าวขึ้นไปอีก
พอไปหลายๆอะไรมามาเรื่อยๆอ่ะมาใหม่ๆอะไรยิ่งว้าวเข้าไปอีกอ่ะ
จริงมันเก่งอะ
ตอนแรกเห็น Darling คือแบบฮู้ฮู้ฮู้
โอ้โห
Hot คืออา
เออ
ตอนมันไม่รีปากจะอาแล้วแบบว่ามันมันมันว้าวอย่างนี้แล้ว
เออแล้วเขาบอกว่าจริงๆเพลง Hot เนี่ยทำลายสถิติเพลง
Rock with you
Rock with You ทำลายสถิติหมดเลยภายในแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงคือวิวขึ้นเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห my god สุดสุดมาก
เหมือนตอนนี้สามวันจะจะวิวเท่าไหร่แล้วอะ
ที่เราดูตอนตอนนี้ใช่ไหม
เออเหมือนจะยี่สิบเก้าล้านแล้วอะสามวันอะ
สามวัน
สองเหมือนจะสองวันด้วยแหละสองวันกว่าๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้พระเจ้า
จริงฝากติดตาม
ชอบ
SEVENTEEN ด้วยนะครับก็ติดตามที่
ค่ะ
Account Official หลักของ SEVENTEEN นะครับแล้วถ้าเกิดมีอ่าคอนเทนต์อะไรของ SEVENTEEN อยากให้พวกเราทำต่อนะครับผมในอนาคตก็อย่าลืมมาเตือนพวกเราด้วยแล้วกันนะครับ
อืม จ้า
วันนี้พวกเราลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ฮ่าสวัสดีค่ะ
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ